เปิดนั่น นั่น โดนครับ อะไรไม่โดน โดนครับโดนอ้าวเหี้ยตัวเล็ก โอ้ยสัตว์เอ้ย โดนครับ โดนครับ ไม่โดนครับอย่าหาทำ เหี้ยตัวใหญ่ไล่ตัวเล็กก่อน <coughs> เช้านี้ครับกับ ปลา ตัวแรกเช้านี้นะ ไอ้เฮ่ครับไอ้เฮ่สีเหลือง ไอ้เฮ่ไม่ใช่ไอ้โขงครับไอ้เฮ่สายปลาเค็ม สวยงามเลยทีเดียวที่แรกนึกว่าเอาไม่อยู่ลากมาโอ้โหนึกว่าตัวใหญ่ไหนตัวแค่นี้ ไอ้เฮ่กบยางค่ายทีโอฟอกนะครับสีเหลือง ยอด สาย PE ครับ ทีเล็ก ลากแม่งกระชากมาเลย ใช้ PE 2อาศัยนิดเดียว ไอ้เฮ่ครับโอเคครับสุดยอด เสียบทะลุ <coughs> ปาก เบ็ดคมมาก ตัวเล็กมากินก่อนตัวใหญ่แน่ ตีข้ามฟาก ตัวสองครับเล่นน้ำมาแล้ว ใหญ่กว่าเดิมครับ เข้ามาแล้ว ฮัลโหล อยู่นี่เนี่ยทางไงทางวัดเสด็จทางเนี้ยทางที่เคยมาตีข้าม ทางวัดเสด็จอ่ะ ที่อยู่ในซอยเนี่ยเดี๋ยวแชร์ตำแหน่งให้อยู่ไหนอะบ้านอยู่ไหน อ๋อ เดี๋ยวมาถึงไหนก็โทรมาแล้วกัน โอเค <laughs> โทรศัพท์มาครับเมื่อกี้ตัวที่สองครับตัวนี้ โอ้โหหมายเดียวครับหมายเดียวกันครับตัวที่สองมาแล้ว หมายเดียวกันตัวที่สอง ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง กัดเหมือนเดิมครับ โอ้ตัวใหญ่กว่านี้ นี่ ไอ้เฮ่ไอ้เฮ่สีเหลืองครับไอ้เฮ่ยางสีเหลือง ตัวนี้สวยมาก ไอ้เฮ่ครับกบยางค่ายทีโอฟ็อก ลากนี่ครับสาย PE ครับทีเล็กลากแม่งข้ามมาเลย ไม่มีขาดครับทีเล็ก สาย PE ค่ายทีโอฟร๊อกมีนะนี่ผมใช้ PE 2นะกระชากขึ้นมาเลย นี่ครับส่วนที่สำคัญครับไอ้เฮ่ครับไอ้เฮ่ยางครับ ไอ้เฮ่ไอ้เฮ่ไอ้เฮ่หมายเดียว2ตัวโอเคครับฝากด้วยครับกบยาง ค่ายทีโอฟร๊อกครับ ไอ้เฮ่เต็มปากมาถ่ายรูป
เฮ้ยผมใหญ่กว่าผมใหญ่กว่า
มาอีกตัวแล้วครับกับเจ้าโขงไอ้โขง กบยางค่ายทีโอฟร๊อก ตัวนี้เป็นแต้มที่3ผมวันนี้ ไอ้โขง
ไอ้โขง
สีนวลนวลแล้วก็สาย PE ครับ พี่เล็ก วัดกระดงกระเด็นนี่เลย ไอ้โขง ยอดครับวันนี้ไอ้โขงวันนี้เดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวมีไปเผาปลากินอะไรกินกันเดี๋ยวมาดูกันครับอาหารเที่ยงของเรา
เดินหน้าต่อ
ไปครับตกปลาต่อครับ ยอดไอ้โขง รัดถุงใส่อ่ะ ขับรถมานี่เนี่ย โดน ถ่ายรูป พูดแล้วครับ
ใหญ่เลย อาจจะประมาณไม่กิโลอ่ะโอ้โห
ไปแล้วเหรอ
เคาะอยู่ปากท่อปลาขยับปุ๊บรีบตีปิดตองหายเลย
ครับเดี๋ยวตอนนี้พัก ทานข้าวกันครับสวัสดีครับวันนี้ก็พวกเราชาวทีโอฟ็อกก็ออกมาตกปลาวันอาทิตย์อีกหนึ่งวัน
ไม่ผ่านโป่งโป่ง ถ้าโป่งรูปแบบ
เดี๋ยวตอนนี้พักทานข้าวกันก่อน หลังจากทานข้าวเสร็จเดี๋ยวตีกันต่อครับ
วัด
โอเคครับเดี๋ยวทำเมนูปลาเผา
เอามาเลย
วัดเอาได้2ตัวแซมอ่ะ3แล้วนี่เกมยังไม่ได้
ยัง
แหล่
ไม่สาว
เออสองหมดเลยผมก็
ก็เกี่ยวเขามัน โอ้กับเราไปเลย คันแม่ป้อมหน่อยป้อมอะปลากัดเราอยู่ซอยสันติภาพน้ำลงเนาะ
ครับ ตอนเช้าอ่ะน้ำลงอ่ะ
คันมายืน
นาทีปากฉีกหลุดออกมาใช่ไหมมันแรงจ้ะ
แบบว่าเบ็ดมันรูดลงมาจากปากปลาไปเลยอะมันไม่ก่อ มันคันมันแข็งแล้วแกวัดแรงไงทีมคนวัดแรงไง
มันแข็งไง วัดแบบไหนวะ พอปะ พอใส่อีก จะไว้น้ำมาล้าง น้ำมันกบนู่น
น้ำมาล้างน้ำกันมันมาล้าง เอ๊ะไปจุ่มว่าโยนลงบ่อล้างเลย มันตาโตอะไร
ยัง ได้เมื่อกี้ไงตัวนั้น ผมยาว ปลาตัวเหลืองเลยวะ ปลานี่กบนะเหลืองอ้อย อันนี้เราไม่ออกอ่ะ ไม้ติดป่ะ
ตัวมันเล็ก เฮ้ยเขาลอกมันเส้นยาว ตัวขนาดนี้
นี่ใหญ่กว่าผมเมื่อวานตกได้ไง
มาอีกตัวแล้วครับแต่ตัวนี้ไซส์เล็กมาก กัดไอ้โขง ก็เดี๋ยวปล่อยมันเดี๋ยวตัวมันเล็กฮะเนี่ยลอกใหม่ทั้งเส้นเลย
ตียังไง
ตียังไงค่ายแล้ว
ในสายหน้า
ก็เดี๋ยวปล่อยไปครับตัวนี้ครับ
แฮม
นี่อะไรผมไง
กัดไอ้โขงกบยางค่ายทีโอฟ็อกสำหรับสายเนี้ยวัดมาทีปากกระเด็นเลยทีเล็ก
เอามาเลย
ลงไปเก็บเหยี่ยวเรา
เมื่อกี้ผมวัดเด็กอยู่
เดี๋ยว โอเคครับยอดพักกันข้าวครับ
อะไรเนี่ยลูกมันเหรอ
ลูกเดี๋ยวจะปล่อยอยู่เนี่ย ปล่อยลงบ่อเลี้ยงเดียว
อะไร คางต้องโอ๊ะต้องอี
พี่ไม่ต้องปล่อยวันนี้เอาผมทำ
เนี่ย
นี่ไง
ปลาแดดเดียวเอาวันนี้
ฮะเอาเหรอ โอ้ทำแดดเดียวอร่อย
เสียดาย
บ้าทำแดดเดียวอร่อยโอเคครับ โอ้ส้มตำเซ็งมาแล้วมั้งในเข็ม เฮ้ยไอ้แก้วใส่กินนี่ เป๊ปซี่อ่ะ
ล้างเพชรมือก็
ตีได้ทั้งเส้นเลยเส้นเนี้ย
ตัวมันเล็กกันเลย
ใช้เนี่ยครับใบสัน 900เอง ใบสันดีที่สุด การตีอย่าปลอมอ่ะเป็น ดีที่สุด ยี่ห้ออื่นไปซื้อ970 บาท ไว้เลยไป ใช้ไฟเบอร์เลย ว่าใบสันเป็นคำอ่ะเป็นยี่ห้อของคนไทย แล้วแบรนด์มันอ่ะ ดีของไทย มี กาไฟ30 กว่าปีมีไฟเบอร์ผสม ดี คือใบสันเป็น ไปทุกทิปอย่าไปเข้าไปทุกทิปเดี๋ยวแม่งของจริงของปลอมเข้า โอเคเรื่องนี้
เล่นลูกลงไป
เรื่อง
เอาแล้วมึงกิน อาดมันแล้วตอนนี้
มาบาส เรียกเมียมาด้วย
ไป
มากินข้าวเที่ยงครับ
ตาไปนั่งไปเดี๋ยวนะ นี่เลย
ส้มตำ
นั่นแหละ ไม่กินอ่ะ ไม่พี่ไม่กินเลย
เท่านั้นแน่กูว่า ที่สุด
ข้าวร้อนๆข้าวเย็นมานานแล้วข้าวร้อนๆ
เราเข้า
ไอ้นี่5 บาทเลย
ปลาร้าอร่อย เลือกปลาร้าสับปลาเยอะๆอร่อย เยอะปลาร้าเยอะ
เรากินด้วย
ดีเสื้อแขนยาวอีกตัว
มาบ้าน
เอา
อยากกินมันร้อนๆไง
ถ่ายคนกินบ้า ถ่ายคนกินคนถ่ายไม่ได้กินคนกินไม่ได้ถ่าย จบโดนไข่ปะไม่ไข่อ่ะ
ไม่ไข่สักตัว
หรือไข่เนื้อมันเด้งอ้วน
ปลามันไม่ไข่ขนาดนี้
เนื้อหวานเลย
มา
อ้วนตับเลย
ปลาบัวหลวง
อ้วนสั้น มันเหมือนคนตกเลย ขาอ้วนตับ ใช่ปะ
ให้กินกินเลย เอาเลยพี่
ข้าวป่าไป
<laughs>
ข้าวเที่ยงครับปลาเผา
ไม่ลาเลย ตับ กินปลาป่ะ
แซ่บมาก
ใส่พริกเขาดิ
ตกขึ้นมาจากคลองลอกอ่ะแล้วก็
ไข่เว้ย ทำไมปลาตัวนี้มันท้องมันเลยวะพี่ ไข่มันเยอะที่ไม่ออกกำลังกาย
แอบตกปลาบ่อเข้ามาป่ะ
แล้วมันมุมปลา
ได้ปลาหน้าหนาวตรงนี้แหละจะตั้งมันเอาไว้
สั้นปลาสั้นปลาบ่อเนี่ย
แต่มันไม่ยกไหว
ปลาสีดำปลาบ่อเฮ้ยปลาสีดำปลาวัด
แล้วเรื่องนะ
เฮ้ยปลาสีดำปลาบ่อปลาเหลืองๆปลาวัด
แต่กูเอาหน้าวัดมาเมื่อกี้เนี่ยหน้าวัดบัวหลวง
เที่ยวผม
ทำอะไรผิดพลาดไม่ได้ตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับนักเกณฑ์แห้วอยู่เราจะให้โอกาสช่วงบ่าย
อันนี้จะหน้าขาวหรือหน้าดำก็ไม่รู้
ให้โอกาสช่วงบ่ายว่าจะได้ปลาไหมเนี่ยของลอกใหม่เนี่ย
เมาท่อเดี๋ยวมั้ง เขาเมาท่อ
เดี๋ยวไปติดตามชมครับว่าวันนี้นักเกณฑ์จะได้ปลาไหม
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะเปิดบ่อมาน่าจะเต็มตรงนี้ก็ได้นะ
ฮะ
อะไร ตุงก็ตุงแรงปลา
โอเคครับเดี๋ยวตกปลาตอนบ่ายกันต่อครับตอนนี้ก็น่าจะ
รู้ไหม รู้ไหม
บ่าย 3:30โอเค
หรือเกี่ยวกับถุงเปล่าถุงหมานถุงใหญ่ไม่ได้
ฮะ
เออ
มาเลย
ไม่เกี่ยว
ใส่ถุงแล้วเกียร์ไม่เกียร์มิตัวอยู่
โอเคครับมาติดตามชมนักเกมว่าจะได้ปลาไหมอีกเหลือเวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ไป
<laughs>
ไปครับ
โอ้ยคือมากดดันแค่น้องกัน
ไปไหนบัส ไปไหน
ไหนอะไปทางไหนอะ
ไม่ไปไหนอ๋อเอาเบ็ด ไป
ใส่นม รอก่อน โอ้เอาไว้ให้เกียรติเดี๋ยวอ่านหมดละ ตัดเอาหมดเลยใส่เบิดเลย
เอาตัด
ไม่ใส่เบิดเลยใส่เบิดเลยพอดี แตกดีเอาอันคัตเตอร์ขัด
ใส่ไปเลยนะ
คัตเตอร์ขัดหมดไหม
ฮะ
คัตเตอร์ขัดรถมีตัด
โอ้โหละกาวอ่ะ
โอ้ยังโจ้งไหม
แบบว่ารักเธอ
ตาลมือเปื้อนแล้วน่ะ
ครับตอนนี้ก็จบภารกิจอีกหนึ่งวันของวันอาทิตย์คนตกปลาเยอะมากวันนี้ กลับมาถึงที่สะพานคลองเปรมก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปปลารวมแล้วก็มาดูปลารวมกันวันนี้ คนเยอะมาก มหาศาลเลย เนี่ยก็มากันเป็นยังไม่ครบเดี๋ยวรอนักเกณฑ์รอเก็บ น่าจะเห็นเจ้าออฟด้วยเดี๋ยวจะให้เจ้าออฟมาถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้แวบๆวันนี้ก็มี ลำบาส น้าแซมนั่นแหละเดี๋ยวค่ะรอนักเข็ม
วันนี้ได้คนเดียวครับ 5 แต้ม
รอนักเข็มกับ
แล้วเยอะสุดมั้งเนี่ย
เกณฑ์
แล้วเยอะสุดมั้งเนี่ย5 แต้มอ่ะ
นี่น้ำบาส5 แต้ม โอเคครับเดี๋ยวมารอดูรูปปลารวมวันนี้ ได้ไม่เท่าไหร่ คนเยอะคนเยอะจริง
นะแล้วเจ้าตี
เก็บได้ชะโดแล้ว4 โลอ่ะ
จำมันเขาเปิดบอลนี่ไหมคนนะ ตีกันปั้นปั้น
เก็บได้4โลอ่ะ แล้วหนุ่มไหม
จะโดตัวเบลเลอร์เลย
บ่อกัดมันผมเที่ยนึงนั่นแหละกัดแล้วหนักเลย
นั่นแหละ
โดนผมนะ
ตรงนั้นตรงเขาลอกใหม่ที่จะทะลุออกไก่ย่างได้อะ
ครับผม
เส้นความเฟรมอะที่ว่า
พอให้อภัยแล้ว
มาเลยคนสุดท้ายเลยนะเกณฑ์ครับ
ไอ้ปลาอยู่ไหนพี่
กลับมาถึงคนสุดท้ายครับนะเกณฑ์
เต็มบ่อแล้วมั้งเนี่ยปลา เต็มบ่อแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหแต่ก็เอาปลามาจนได้อะได้กี่ตัว
เจ็ดตัว น้อง
จริงไหมเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
7 ตัว
เฮ้ยปลาหรือยุง
ยุง
โอ้โห
โอ้
เด็ด
โอ้โห
เล่หน้า
โอ้โห
ก็ได้อยู่เอาใส่ถัง
มันจะแบบข้อเล็กน้อยอ่ะบนเนี่ย
บ่มีถ่ายรูปพร้อม
โอ้ถ่ายรูปเหมือนตัวใหญ่นะ ตาบวมอ่ะ
โอ้โห
บวมกล้อง มีสูตรถ่ายอยู่
ไอ้
เหรอ
ผมอ่ะ วัดเบาใช่ไหมคุณน้าบอกอ่ะวัดเบาดันเจอตัวใหญ่รูดอีก
โอ้โหกีเนี่ยเหรอ
อยู่นั่นน่ะอยู่ 5-6 ตัวเลยน่ะอยู่ที่เดียว
เออ โอ้
ไอ้ ปลาเข้าอ่ะ
ว่า
คันใหม่แล้วแหละงั้นผมไม่ได้ปลา
ไม่ได้ไปไประยอง
นั่นแหละซื้อเบียร์อยู่
ประมาณชั่วโมงนึงมั้ง
ค่าดิน กิโลเองค่าดิน
เออ
300แล้วเกณฑ์ขายพัน
ฮะ
300จะงัดให้ดูว่า ลอกไปตัวนึงไอ้
ไอ้ผมอ่ะ ไอ้ตรงบางนาไล่ พอเหยื่อตกผมไม่ได้ลากผมใส่เลย
ตั้มเลย
วิ่งงัด
อัดเรา
งัดเบาๆอ่ะ ลูกเลขเข้า
เออ
เฮ
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็
้ย ตาบอด
คงปิดคลิปเท่านี้ครับเพราะว่าวันนี้ได้ปลา
ตาบวช
ไป
ประมาณ10 กว่าตัว
เฮ้ยพี่ มาที่จัดการ
เออตัว
ก็เดี๋ยวมันก็มืดแล้วเดี๋ยวได้แยกย้ายกันกลับเดี๋ยวมาถ่ายรูป
ทำแต้มจนได้
ได้แต้มมาจนได้ครับ1แต้มจากแห้วมาทั้งวัน
แล้วตัวใหญ่มากเลย
จากแห้วมาทั้งวันนะ
นี่
เอ้
เราเนี่ย
จากแห้วมาทั้งวันได้มาแล้ว1
ย เกือบหน้าขาวซะแล้ว
เกือบหน้าขาวครับเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
ต้องรอดพี่ต้องรอด
เกือบไม่รอดครับวันนี้เกือบไม่รอด
ถ้าเบ็ดดีนะผมได้5 โล
เกือบไม่รอดโอเคครับวันนี้ก็คงปิดคลิปเท่านี้ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทีนี้ก็บ๊ายบายครับ
ตัดใหม่เลยนะเกม ที่หน้า
บาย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  15
โอเคครับสวัสดีครับ มาถ่ายรูปก่อนเข้ามาถ่ายรูปก่อน
ได้